แต่มึงด่าพี่โนมึงโดนกูแน่ โอ้ยส่วนของพี่โนไม่ต้องกลัวไอ้เหี้ยไม่ต้องกลัวมึงจะมาสงสารอะไรมึงไม่ต้องกลัวหรอกไอ้เหี้ยด่าพี่โนก็เหมือนด่ากูอ่ะเหมือนกันครับค่าเท่ากัน
ติดกันเลย
ด่าพ่อกูได้ไงไอ้สัตว์ พ่อกูน่ะวันนั้นอ่ะ แต่เขาไม่บอกเฉยว่าเป็นพ่อผม พี่โนอ่ะเขาแบบว่าเขามาแบบว่าดูลูกอยู่ห่างๆมันอยู่ในแก๊งอะไรประมาณนี้พ่อผมนะคนนั้นอ่ะ เนี่ย ตำรวจเข้ามายังเนี่ย
10แล้วลุง รออีก3
607 696นี่สัตว์
เดี๋ยวเตะซ้ำเลยสู
ใจเย็นครับลุง
จะแข่งพรุ่งนี้แล้วเนี่ยเอาไงเนี่ย
ต้องอะไรยังไง
ใช่เหรอพรุ่งนี้แข่งเหรอ
เออเขาบอกพรุ่งนี้นะ
แล้วไอ้เหี้ยนั้นทำอะไรอ่ะ มึงทำอะไรอ่ะ
ไอเป็ดไม่อยู่ด้วย
ครับลุง
มึงทำเหี้ยอะไรอ่ะ
มาคอยช่วยเพื่อนครับ
ใครให้มึงช่วยเนี่ย
ขี่ย่าขี่ย่า
มึงขอกูยัง
ยาวเนี่ย
มึงขอกูยังมึงมาช่วยเพื่อนอ่ะแล้วมึงขอกูยัง
ผมเห็นเพื่อนลำบากครับลุง
แล้วมึงขอกูยัง
ยังครับ
ตอบไปตรงคำถามดิ
เออไอสัตว์แล้วมึงควรทำไง
ขออนุญาตลุงครับ ก็เมื่อวาน
อะไร
ลุงบอกว่าไม่ให้ช่วยครับ
เออ
แต่ว่าผมเห็นเพื่อนลำบากครับ
ก็ไปใส่สูทดีๆไอ้ควาย
ขอบคุณครับ
ไอ้60นี่คือเรียกเวลาป่ะเดบอน
ใช่60คือเวลาไอ้ยกตัวอย่างเฉย
หนึ่งอันหน้านี่คือเลข ID แล้วก็อันหนึ่งอันหลังก็คือเขียนไว้เฉยใช่ไหม
เตรียมตัวแยกย้ายไปช่วยเพื่อนนะไอ้เหี้ยต้องเร่งเพราะว่ามันช้าตอนเริ่มต้นมันช้าเตรียมรถเตรียมอะไรเติมน้ำมันให้พร้อม
ได้ครับลุง
ไอ้ไดมอนด์เฮดคนที่ยังไม่ตายอ่ะ
ไม่ต้องคิดถึงผมนะครับผมอยู่กับพีเอสโอ้ยเชอสลีฟ ครับขอบคุณครับขอบคุณที่แวะมาหากันครับ
และไอ้เหี้ยนั้นทำอะไรอ่ะ
เชียลุงมา
มึงทำอะไรอ่ะ
ครับลุง
มึงทำเหี้ยอะไรอ่ะ
มาคอยช่วยเพื่อนครับ
ใครให้มึงช่วย
ขี่ยากขี่ยาก
มึงขอกูยัง
โอ้โห ขี่ยาวอย่างเงี้ย
มึงขอกูยังมึงมาช่วยเพื่อนอ่ะแล้วมึงขอกูยัง
ผมเห็นเพื่อนลำบากอะครับลุง
แล้วมึงขอกูยัง
ยังครับ
ตอบไปตรงคำถามดิ
เออไอสัตว์แล้วมึงควรทำไง
ขออนุญาตลุงครับ ก็เมื่อวาน ลุงบอกว่าไม่ให้ช่วยครับ
เมื่อวานอะไร
แต่ว่า
เออ
ผมเห็นเพื่อนลำบากครับ ก็เลยมา
ก็ไปใส่สูทดีๆไอ้ควาย
ขอบคุณครับ
ยังยินดีด้วยเว้ยลุงเริงในที่สุด
ขอบคุณครับอาตี๋
ความดี จะได้เห็นสักทีตอบไปตรงคำถาม พูดดีๆลุงก็ลุงดีแล้วรีบไปเปลี่ยนแล้วเร็ว
เตรียมตัวแยกย้ายไปช่วยเพื่อนนะไอ้เหี้ยต้องเร่งเพราะว่ามันช้าตอนเริ่มต้นมันช้าเตรียมรถเตรียมอะไรเติมน้ำมันให้พร้อม
เอ้ย เดี๋ยวเขา ใครด่ากูโดนด่าอีกไม่ไปช่วยเพื่อนยืนเต้นกูได้ออกอีก โอ้ย